เพลงฮิต5ดาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการจัดอันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเพลงฮิต 5 ดาวสำหรับสัปดาห์นี้บ้านใครที่มีต้นไม้ใหญ่ต้องเตรียมตัดแต่งกันให้ดีๆนะครับเพราะลมพายุแรงอาจทำให้ต้นไม้หักโค่นนำมาซึ่งอันตรายต่อทรัพย์สินและร่างกายของเราได้ครับและตอนนี้มาอัปเดตอันดับเพลงฮิตกันต่อส่วนวันนี้จะมีเพลงดังเพลงไหนอยู่ใน 5 อันดับเพลงฮิต 5 ดาวกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ได้แก่เพลงเจ๊จ๋าเจ๊ของสองนักร้องคู่เสียวเปรี้ยวซ่าขวัญใจขาแว้นเอ็มซาชาอาสยามขยับลงมาอยู่ลำดับที่ 5 ในสัปดาห์นี้สำหรับเพลงสนุกๆที่เข้าไปสร้างความคึกคักให้กับสถานบันเทิงทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้สามารถดาวน์โหลดมาฟังและร้องตามเต้นตามกันได้แล้วทาง arsayam.online.com YouTube อาสยามมิวสิกและทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ
เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊นอนหลับฉันจะจับขาเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊จ๋าเจ๊เจ๊นอนหนีบฉันจะบีบหูเจ๊
มาถึงอันดับที่ 4 ได้แก่เพลงจิกหมอนของสาวเหนือเสียงสวยลูกตาลอาสยามพัฒนาการความน่ารักฉบับมโนกับเพลงที่ถ่ายทอดความเป็นลูกตาลได้อย่างเป๊ะเวอร์ทั้งความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งรับรองว่าใครได้ฟังจะต้องนั่งฟินจิกหมอนและอมยิ้มไปกับเพลงนี้แน่นอนสามารถดาวน์โหลดมาฟังและร้องตามกันได้แล้วทาง arsayam.online.com YouTube อาสยามมิวสิกและทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ
น่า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 รักจริงๆมองเธอที่ไรมุ้งมิ้งตลอดคนคนอะไรทำไมน่ารักน่ากอดเหลือเกิน
มาต่อกันที่อันดับที่ 3 ได้แก่เพลงอ้ายมีเหตุผลของเน็ตไอดอลที่มาแรงในโลกโซเชียลเบิ้ลปทุมราชอาสยามถึงวันนี้ใครๆก็หลงรักนักร้องหนุ่มคนนี้ด้วยความน่ารักและความสามารถรอบด้านของเขาทำให้เพลงอ้ายมีเหตุผลยังดังไม่หยุดอยู่ในขณะนี้สามารถดาวน์โหลดมาฟังและร้องตามกันได้แล้วทาง arsayam.online.com YouTube อาสยามมิวสิกและทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี
มาถึงอันดับที่ 2 ได้แก่เพลงเหตุผลของคนจะไปของนักร้องดาวรุ่งลูกทุ่งเฟสติวัลธัญญาอาสยามสาวน้อยผู้หลงรักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจวันนี้เธอได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าความมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองรักจะนำสู่หนทางแห่งความสำเร็จเข้าสักวันสามารถดาวน์โหลดมาฟังและหัดร้องตามกันได้แล้วทาง arsayam.online.com YouTube อาสยามมิวสิกและทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ
สำหรับอายหากน้องนี่มีค่าที่ผ่านมาหากอายหากจริงเป็ ยังถึงจะทอดทิ้งให้น้องน้ำตา หล่น
แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ได้แก่เพลงเฟซก็หายไลน์ก็เงียบ เพลงล่าสุดของเน็ตไอดอลที่มาแรงในโลกโซเชียล เบิ้ลปทุมราชอาร์สยาม เพลงรักเหงาเหงาซึ้งๆ กับภาษาเพลงที่ทันสมัย โดนใจทุกคนที่ชอบเล่นไลน์และ Facebook ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงที่เป็นฝีมือของเบิ้ลแต่งเอง ทั้งเนื้อร้องและทำนอง เขาจึงถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้แบบเต็มร้อย จะอ้อนแค่ไหน ต้องหามาฟังกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาฟังและร้องตามกันได้แล้วทาง arsayam.online.com YouTube อาร์สยามมิวสิกและทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ
Facebook ก็หายไลน์ก็บ่ทักมา Instagram ไม่เฝ้ามองหา บ่เห็นน้องลงรูปไว้
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าเพลงอะไรที่ได้รับความนิยมมากที่สุด 5 อันดับประจำสัปดาห์นี้ ส่วนใครชื่นชอบเพลงไหนก็โหลดกันได้เลยนะครับ ทาง arsayam.online.com YouTube อาร์สยามมิวสิกและช่องทางใหม่ล่าสุดทางแอปพลิเคชัน Line Music ครับ ส่วนในสัปดาห์ต่อไปจะมีเพลงอะไรเข้ามาอยู่ใน 5 อันดับเพลงฮิตกันบ้างนั้น ติดตามกันได้ในเพลงฮิต 5 ดาวนะครับ สวัสดีครับ
เพลงฮิต 5 ดาว